สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับ รอบดึกๆนะครับ ตอนนี้ประมาณตีสองกว่าๆวันนี้เราจอดอยู่ที่ปั๊มปตทมหามณชัยนะครับผมจะเดินทางไปยโสธรอีกประมาณสักหกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลนะครับพี่น้อง มาดูครับสามคนนี้เขากินอะไรกันนะ น้องฮักเพลงก็มาม่าญี่ปุ่น หรือมาม่าเกาหลีเกาหลังครับผม
อย่าลืมนะครับ
เขาใส่อะไรด้วยเอ๊ะไส้กรอก
มาเลยค่ะ พี่จะกินข้าว
โอ้
สวัสดีค่
ไหมนี่
ฉันกินแล้วฉันไม่หิวหรอก
ะ แหมเดี๋ยวพ่อก็หิว
ซันซันใช่แล้วขึ้นมาหนึ่งห่อเนาะ
อุ้ย
เสียปะล่ะ
อะไร
เออไม่เอาไว้ไม่ต้องเอาขึ้นไปรถเอารถไปเหม็น
หนูไม่หนูไม่ขึ้นอยู่แล้ว
เฝ้าเฝ้ากิน
อืม
หนูกินตรงนี้แหละ
แล้วเอากินค้านี่แล้วพ่อ
เนี่ย
พี่หนูไปต่อเซเว่นยี่สิบเอ็ดบาท
ฮะ
หนูมีเงินยี่สิบหนูต่อเขายี่สิบยี่สิบเอ็ดบาทเขาลดให้ยี่สิบบาท
เนี่ย
เขาว่าเดี๋ยวหนูจะออกให้แม่หรอกออกให้พี่หรอก
ยกให้แม่แน่เหนียวเหนียว
น้องก็เลยออกเงินให้ตัวเองก็ต่อได้ไม่หรอ
เหรอ ต่อได้หรอกเจ้าเป็นคนอย่างนั้นเอง
มียี่สิบน้องเลยว่าเดี๋ยวหนูออกให้
อืม เหรอ
ปกติของที่ของขายต่อ
แซ่บปะ แซ่บกันปะ
เสือกหมูกระเทียมมาค่ะ
อันนี้หมูกระเทียมอร่อยกว่าหนูแบบนี้มันมีหมูกระเทียมแบบไอ้นี้นี่
แซ่บ
แบบนี้อร่อยกว่าเลยเออแบบนี้อร่อย
เอาไปเสี่ยงเลยเสี่ยงเลย
หมูกระเทียมแบบนี้อร่อย
เอา
มันมีหมูหมูกระเทียมแบบนั้นอ่ะแบบไอ้โรยคลุกคลุกฝุ่นอ่ะ
เมื่อคืนนี้หนูก็กิน
อร่อยไหม
อยู่ในมือหลังหนัง
แบบคลุกฝุ่นอ่ะ
คนก็คุกฝุ่นมาอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย
คือยากเนี่ย
อืมขอบคุณเลยติ๋มเด้อแบบนี้เนาะแสดงว่าลุงป้าแตน
ลงทุน ฝุ่นวันนี้ฝุ่นเยอะ
ฝนตกนิดหน่อยจ้ะ
อุ้ยตกไปปล่อยอย่างนั้น
เราอยู่ปตทอะไรเนี่ย
มหามณชัย
แสดงว่าเขาเพิ่งบวชมาเหรอ
จ้ะจ้ะใช่จ้ะบวชมาจ้ะ
อำเภอนี้เพิ่งบวชมา
อืมอืมกินมาม่ากับข้าว
ขาดผักนะเลยเนาะ
อยากเด้อ
เหนียวเนาะ
ขาดผักเนาะ
เจียว
ฮักแพงกินมาม่ากับข้าวเหนียว
ก็เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวนั่นแหละค่ะ
อืม
พรุ่งนี้เราก็จะใกล้บ้านเราแล้ว
ครับเสร็จแล้วคืนนี้พรุ่งคืนนี้เราเล่นจบจากยโสธรอำเภอเมืองนะครับผมที่บ้านห้องเช่านะครับห้องขาครับผมบ้านห้องขานะฮะเสร็จแล้วเราจะต่อจังหวัดขอนแก่น
อื่นอื่นมาค่ะ
จังหวัดขอนแก่นครับผม
เดินทางไป
กับมาน้ำกันนะ
ปลา
อาบน้ำหาง
ทะเล
ปลาเกาหลีเหรอ
แล้วเย็น กินกับมาม่าเกาหลี
โอ้ปลาเกาหลีปลาสมุทรสาครเนี่ยสมุทรสงครามหน้าหน้าคอหน้าหักเนี่ยหน้าหักแบบนี้
ไม่โกรธใครไม่รู้
หน้าบูเนี่ยหน้าบู
แม่กองแล้ว
อันนี้ปลาทู
ปลาทูเนี่ยสมุทร
อันนี้ปลาดีแท็ก
เนี่ย
ปลาลีแท็กมีด้วยเหรอปลาลีแท็ก
ปลาดีแท็กปลาบรรทุกคอ
มันจะเป็นปลาทูได้ยังไงมันมีอยู่ตัวเดียวปลาวัน
มันดูพอ เราปลาวัน
เออ
ปลาวันดู
เอาเข้าไป
ปาก
นี่
มันอยู่
เราก็
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้รู้สึกเนี่ยรู้รู้รู้ได้ไงว่ามานั่งไม่อยากมานั่งกินข้าวเขาที่นี่ทุกที
ตัวเดียว ฉันหิว
ทุกทีไม่อยากจะลงมาหรอก
ฉันหิว
ตั้งกันว่า
อืม
วันนี้ฉัน
จะกิน
เพราะ
หิว
แล้วก็ออกมาแล้ว
นี่นี่เมื่อคืนก่อนนี้นะ ฉันเห็นนอนซุกตักมาหาอยู่นะ
วันนี้
หยุดนะคลิปนี้จะเป็นไม่เป็นการเซ็นเซอร์นะถ้าเธอพูดอย่างนี้กับฉัน
ไม่เซ็นเซอร์ฉันละ
ฉันจะไม่ให้ออกนะคลิปนี้ฉันจะวีนฉันจะไปเข้าไปพูดนะ
วันนี้แม่หิวมาก
โถเธอ
จะไปนั่งซุกเขาได้ยังไงเขามีลูกมีเมียแล้ว
เธอเธอนอนหลับอ่ะเธออย่าเลยเธอไหลลงมาอยู่ตอนที่จะก่อนถึงโรงแรมอ่ะเอ๊ะฉันหันเอ้าไม่อยากกันไม่อยากกันนี่คักแค่นอ
แม่หนูคือสุดยอด
เอาใครใคร
เอาความจริงไหม
ใครใครจะ
เอาความจริงไหม
เอา
เอาเอา
ฉันไม่อยากจะใกล้เลย
เอาใครจะอันนั้นกับผมได้ผมเนี่ยเป็นคนที่ขับ
ฟังพี่สุนพี่ไม่คิดเหรอว่าเขาไหลมาหาดิฉันบ้าง
โอ้ยเขานอนติดเขานอนติดข้างฝานู่นคนเธอคนเธอนี่นอนอีก
ไม่คิดเหรอ ดิฉันไปนอนทุกคนไม่ขยับหาไปนี่ดูดิฉันไม่ขยับเลยไม่ต้องนอน
เดี๋ยวจะวันหนึ่งจะถ่ายคลิปไปดูนะครับพี่น้องนะนะเพราะว่าไม่อยากกัดนี่บางทีนอนบางทีก็คนเราก็มีนะ
เชิญเลยจ้า เชิญเลยจ้า ถ้าพี่จะมาอัดวิดีโอแล้วมาใส่ร้ายหนูเนี่ยไม่ต้องอัดเลยนะ
ไม่อาจหรอกฉันถ่ายแล้วฉันลงเลยแหละค่ะเราไม่มีการตัดต่อค่ะคลิปฉันนี่คือ
ไม่ต้องถ่ายคลิปนี้ เลี้ยวเหรอ
ธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ
ใส่ร้ายฉันมาฉันไปนอนสุขจากใครจะออก
พักแล้วเจ้าบัดนี้ โอ้ยแสบแก้วมันมากินน้ำเฮาดอกแม่
จริงไหมลูก
จริงค่ะ แม่ไม่เป็นไรหรอก
ใจร้าย
เขาฮักกันแม่
เอาคนเรามันต้องรักกันดิมันรถมารถคันเดียวกันถ้าไม่รักกันได้ยังไง
ใจร้าย
บ่บอกนะ
หนูเนี่ยบางวันยังไปนอนอันติดกันกับพี่ไม้
เออพี่เออ
เพราะว่าบ่อติดกัน
เออนั่นแหละคนเรามันอยู่ในทีมงานเดียวต้องรักกัน
ไก่ทอดนี่
วันนี้มีใครบางคนหิวมาก และบอกว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้กินไม่จางเลย
แต่ก๋วยเตี๋ยวคิวเต็ม
เออแต่ก๋วยเตี๋ยวขายดีเหรอร้านไหนร้านปะ
อยากทุกร้าน
หมูก็หมดค่ะทะเลก็หมดหนูไม่ได้กินอะไรเลย
วันนี้คนเยอะนะคะเพราะว่าคนมาตอนดึกแม่ค้าขายของดีมาก
คนเยอะใช่ไหม เอ้าเต็มเลยใช่ไหมตอนเนี้ยขายบัตรดีใช่ไหม
ตอนดึกๆต้องนั่งขายแบบนี้นะ
ยังขายอยู่ใช่ไหม
คิดผิดคิดใหม่นะคะว่าสาวน้อยนี่แบบ
เอาเสือหอมหน่อย
อันเนี้ย
เอ้าไหนเขาบอกว่าไม่มีคนมาดู
รวย ตาบอดบอก
เออว่าจะไปทำคลิปอยู่ว่า
โอ้ยแบบว่าบัตรแบบว่า
สองพันสามพัน
บัตรเกือบไม่พอเนอะแม่
แมนเขาจะเด็กเขาว่าปั๊มนี่คือ
โอ้
คนเยอะวันนี้น่ะมีแต่วัยรุ่นด้วย
วัยรุ่นบ้านเขาเขาไม่มีเรื่องกันเนาะ
วัยรุ่นเขาดี
เออเจ็ดสิบแปดสิบคนไอเด็กวันเด็กคนนั้นมามาปูโอ้ยพ่อพ่อคอยมาปูนี่แหละคอยเป็นคนเด็กวัยรุ่นข้างวัดนี่แหละเด็กบ้าน เด็กหลังวัด
วัยรุ่นดี
มาพี่มากินข้าว
เลยไหม
ไหม
ก็เห็นได้เลย
มาจัดการ
มาพี่มาพี่ มาจ้ำแก้วแซ่บแซ่บนี่
ศูนย์ official ฉันแน่ มาจัดการศูนย์ official ฉันแน่เนี่ยใส่ไล่ฉันไปทัวร์ไปที่
<coughs> นะเอ้า ไหนบอกว่านอนแล้ว
ไม่ได้
เหรอโอ
ไปนอนสดจัง
้เนาะ
เดี๋ยวมาเย็นนางน้ำแม่นางน้ำแม่ได้ปะ
มองไม่เห็นเลย
มาไม่
มันมีน้ำพริกกะปิด้วย
อืมนี่นี่ของแซ่บอีหล่ะ
โอ
ไก่เจียว้
เอ้า
มาใหม่
ก็ไม่ใช่ไก่เจียวไก่เจียว
เออ
มันมันที่มุมแซ่บแซ่บ
เห็นมันกดเงินนึกว่ามันขึ้นไปนอนแล้ว
ไปต่อ
มาซื้อของไว้ตุนพรุ่งนี้เช้าเลยเนี่ย
ไปต่อ
เออกินยาพรุ่งนี้เช้า
ไปต่อเขายิ่งเว้นเช้าเดียว
เออ
ใครคือแม่บ่ล่ะ
ที่เดียว ไปเล่น
จ้ะ
มาคือคือ
หน่อย
เจ็บคอ
เดี๋ยวหนูออกให้แม่
บ่เจ็บเลย ออกให้แม่อะไร
ไม่เขาพนักงานเซเว่นออกให้ฉัน
อ๋อ
เห็นผู้ชายไปต่อเขา
แม่จะสิจำให้หยัง
โอ้ยเสียดาย
คอยละคุย
จำเคยคอยมันดิเสียมันจะ
เอ้าไปซื้อใหม่ดิซื้อในเซเว่นก็มี
บอกว่าอย่าจำอย่าจำ
เราก็จะจำ ทั้งจำทั้งเสีย
ทอนไปกี่ทอนไหม
ที่บอลนี่แหละลูก
อี
หนึ่ง
บอยอีมันมาตัดรถหนูเลยแล้วไม่เต้นทำไม
เยี่ยมอยู่ พี่บอส
บอแมนแมนโมเมนอีเมีย
บ่แม่น
ของเอิญเนาะ พูดมาไก่กันเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดเลยเหรอ
แม่
เฮ้ยหลีเลย
แม่มัน
มันคืออีหลีมันความหัวคือกันเนาะ
แม่มันมันสิมาสมัครค้างเครื่องอยู่ได้แม่
รถมันมาตอนนั้นเนี่ย
แกะก่อน
รถแตกเนาะ
ได้บ่ได้กินบ่
ว่าหันแกะเลย
เราคุยกันซ้ำต้องหันหน้านี้
ดีแล้ว
เออ
อยากคุยมันจะเหมือน
วายแอมินแป้งกินมาม่า
อืมอยากกินอะไรร้อนๆเลย
เออ
คอยมูแล้วว่าเขาเจอหนำหอนไม่ได้
มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนึงก็ปากมากนะ
นอกลูกมันอยู่หลังเวทีไม่นำหอนหลังมาเอาเลยพ่อ
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
น้องที่มาแม็กมาอะไรให้เรา
ที่ไหน
เดี๋ยวจบคลิปก่อนค่อยพูด
อืม มีไปเอาน้ำมันเพื่อนที่แบบเอาน้ำมัน
เนี่ย อยากให้ FC รู้
ลบไปไหน
เรื่อง
รู้ว่า
ไม่อยากพูดไปเดี๋ยวเขา FC ไปว่าเขา
รู้ว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยมากเลยหาดี
มาอยู่มันแบบจำเจียว
ร้านนี้ต่อคิวไม่ได้
เมื่อเมื่อคืนวานนะตอนกลางวันนะเรากำลังนอนหลับเพลินๆนะมันมาชวนเราคุยเฉยร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ร้านนั้นนะ
อืม
นั่งคัตมาคุยกับเราเลยนะเราก็นอนเปลอย่างดีเลยนะนะอารมณ์กำลังเย็นๆเลยกำลังเคลิ้มๆหลับเลย
ร้านนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปน้ำสาวน้อยตลอดนะ
อืม
ร้านลุงนี่เปล่าที่เด็กน้อยเยอะๆเปล่า
อืม
ที่เนี่ย แช่มไหมคะ
ฮะ
อืมใช่ไหม
อืม ร้านแช่ม
ร้านไหน
แชมป์ที่ว่ามีผัวกับเมียแก่ๆแล้วก็มี
ใช่มีมียายที่ทำอาหาร
เอ
ตามสั่งอืม
อ แล้วก็มีลูกน้อยสี่คนห้าคนนั่นแหละ
ไม่รู้น้อย
ถึงจะแม่นค่ะ
เดี๋ยวจะได้ถ่ายลงคลิปอยู่เมื่อวาน
เออ
มาจากราชบุรี
ไปแต่สาม
เอาราชราชบุรีหรือเพชรบุรีนี่แหละค่ะ ไปกับสาวน้อยเลยแล้วอะ
ใช่แกไปประจำมีลูกมากี่ลูกลูกกี่คนมาก็โยนมาทิ้งให้แกหมดเลยเขาบอกยังไม่หมดนะ
เรา เราก็ไปขายข้าวจี่กับสาวน้อยต่อ
เออ
อุ้ย
แล้ว ทิ้งไปเลยลูก แล้วมันจะมีร้านข้าวจี่หมูหมูไอ้ร้านข้าวจี่กับหมูปิ้งอ่ะร้านหนึ่งนั้นสาวน้อยไปไหนแกจะไปขายกับสาวน้อยประจำ
เป็นญาติกันกับสาวน้อยเหรอ
อืม
ไม่หรอกเพราะว่าสาวน้อยไปกินร้านแกหมด
อืม
ทุกคนจะไปกินใช่ไหม
อร่อย
อร่อยร้านนี้อร่อยจริงๆข้าวจี่แกสุดยอดเลย
นึกว่าเขาเป็นญาติกันกับแม่
ฮักเพลงต้องไปกินลูก
แซ่บ
ข้าวจี่ร้านนี้อร่อยหมูปิ้งก็อร่อยหมูหมูแดดเดียวปิ้งอ่ะ
หมูแดดหมูแดดเดียวปิ้งอร่อยมาก
มันต้องกินที่
อร่อยมาก
เคยแล้วครั้งหนึ่งเคยแล้วครั้งหนึ่ง
ข้างหน้าใช่ไหมคะไม่ต้องเอาเข้าไปหลังเวที
เอ้า
อะไร
ข้าวจี่
ข้าวจี่ไม่เป็นไร
เอากี่ที่ไม่ใส่ไข่เนี่ยมีอยู่
อ๋อ
กี่เวลา
เออ อร่อยอร่อยมากร้านนี้ทุกคนต้องไปซื้อกินเด็กมันก็เข้าไปซื้อกินกัน
ค่ะ
เราไม่ได้กินไข่เป็นลูกมันเป็นชุบเฉยๆ
ไม่ไม่ได้
มันก็มีส่วนผสมของไข่
เออ
อืม
นั่นแหละร้านนั้นอร่อย
สั่งเขาแบบไม่ใส่ไข่
อืม
อืม
สาวน้อยจะไปซื้อที่นั่นทุกคนมันจะเป็น ร้านอื่นจะกลมนะเขาจะเป็นก้อนๆอ่ะ
นะเป็นอย่างที่ประจำมันเบิด
เนี่ย
แม่ป้าไปกินแม่
เชิญ
อุ้ยดู
คนจะได้นี่
ไปอดเป็นแต่อยากมาจากไสกับดูเนี่ยดูดูเนี่ยดูเนี่ยไปต่อเขามีต่างหากครับพี่น้องดูทุกคน
กินแล้วมันต้องกินให้เบิดเนี่ย
ไม่ได้ต่อน้องเขาออกให้มีอยู่ทั้งนั้น
นะ เห็นไหมเห็นไหมน้อง
หนึ่งบาทนะคะ
ไม่อยากแตกแบงค์ร้อย
ดูดิขี้เหนียวแค่ไหนนะ FC ก็โอนตังมาให้ให้ซื้อกินนะกลัวอดนะ
ไม่ได้เหนียวเขาใจดีน้องเขาใจดี
ดูดิโอ้ยเป็นตาย้านเลยเนาะ
FC โอนมาก็เก็บสิจ้า
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อแซ่บๆแก้ว
โอ้ยตาย
เก็บไว้เดี๋ยวซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเมืองนอกปีหน้า
อืม
ไปทัวร์ยุโรป
แก้วคือแซ่บแท้แม่
ไอ้นั่นไปญี่ปุ่นเหรอ
ลวกผักใส่น้ำมันคือสิแซ่บเนาะ
ฮะ
อืม
ไอ้นั่นไปเที่ยวญี่ปุ่น เออพี่น้องดูเขากินกันเนี่ย
มันหน่อยๆนะ
กินป้ากินเสร็จแล้วกินกล้วยต่อเลยนะ
กินทุกอย่าง
นั่นมันหน่อยๆเลย
เพราะว่าช่วงนี้กำลังทำน้ำหนักให้ขึ้น
อือฮึ
อิ่มแล้ว
หมดแล้วค่ะยังไม่
อ่าคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีสวีดาด
หาไม่กินอีกลูก ลืมน้ำไม่กินเก่ง
อืม แซ่บ